สวัสดีครับพบกับผมแอดมินชินและคลิปนี้เราอยู่กับช่วง One Minute Trick กับการใช้ไม้เท้าในทางราบนะครับผมงงไงหลายคนงงว่าทางราบต้องใช้อะครับผมบอกเลยว่าถ้าเราซื้อไม้เท้าในราคา หกพัน เจ็ดพัน มาขนาดนี้แล้วครับใช้มันทุกทางอะดีที่สุดนะครับผมฉะนั้นหลายคนนะคนไทยหลายคนอาจจะไม่ชินกับการใช้ไม้เท้าทางราบนะครับผมเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้นะครับแต่ผมบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าใช้แล้วเนี่ยครับมันจะช่วยทุ่นทุ่นแรงขาของเราได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเราใช้นะครับเราก็จะเหมือนมีพูดง่ายๆเหมือนมีสี่ขาครับก็เราแทงข้างหลังนะครับปักไปเลยข้างหลังนะครับ
Okay.
อ่าปักไปแบบนี้นะครับสมมติว่าเราก้าวก็ปักไปนะครับเราก็ก้าวอย่างนี้ปักไปนะครับ อย่างนี้นะครับแต่ว่าต้องแทงเฉียงไปข้างหลังนะครับเพื่อให้มือเราครับคอยกดแล้วก็ส่งแรงไปส่วนขาเราก็จะทำหน้าที่เหมือนแค่ยกแล้วก็วางยกแล้วก็วางไม่ต้องออกแรงนะครับไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยทำให้เราอะ save น้ำหนักนะครับในกรณีที่เราวิ่งไกลๆนะครับก็จะทำให้ขาเราไม่ต้อง overuse จนเกินไปนะครับแต่ว่าแบ่งเฉลี่ยมาใช้ที่แขนด้วยนะครับและนี่ก็คือ one minute trick นะครับของการใช้ไม้เท้าในทางราบนั่นเองนะครับผม